ค่ะ สวัสดีค่ะ เรณู วงษ์สว่างนะคะ อดีตมีธุรกิจหลายอาชีพมากค่ะ แต่ปัจจุบันทำประกันตัวตัวแทนมิตรแท้ประกันภัยนะคะ บริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชน สังกัด เอ็ม ที สี่ ค่ะ ค่ะ ก่อนที่จะมาทำธุรกิจมิตรแท้ประกันภัยเนี่ยนะคะทำอะไรมาก่อน หลายคนอาจอยากจะทราบนะคะ ก่อนอื่นเลยจบมาเป็นนักโภชนากรนะคะ เราก็ทำเกี่ยวกับเข้าทำงานที่โรงพยาบาล เป็นนักโภชนากรจัดอาหารคนไข้ค่ะ เฉพาะโรคต่างๆนะคะ เสร็จจบมาทำงานไปสักระยะหนึ่งมีปัญหาแล้วค่ะ เพราะอะไรมีปัญหาเกี่ยวกับด้านเวลาค่ะ ด้วยกับว่าเราเนี่ยมีครอบครัว มีลูกที่จะต้องดูแล จะต้องพาลูกไปส่งโรงเรียนอะไรต่างๆ ก็เลยผันตัวออกมาทำธุรกิจส่วนตัวของเรา ก็คือเปิดร้านอาหารนะคะ ก็ธรรมดาง่ายๆ ขายก๋วยเตี๋ยว ขายอาหารตามสั่ง เพราะว่าเราจบคหกรรมใช่ไหมคะ อ่าทำไปสักระยะหนึ่ง โอ้ ในหัวเนี่ยธุรกิจมันเยอะมากเลยค่ะ อยากจะทำนู่นทำนี่ พอดีว่าสามีเนี่ยเขาก็ไปซื้อเพลง ซื้อหนัง ซื้ออะไรต่างๆ ที่ร้านเราก็เออธุรกิจเรามาทำซีดีหนังเช่ากันดีกว่า ประจวบกับที่ว่าธนาคารเนี่ยให้เราเงินกู้ตั้งห้าแสนแน่โอ๊ยเราก็อยากทำขึ้นมาทันทีเลย กู้ทันทีโดยที่ไม่ได้ดูธุรกิจเลยว่าธุรกิจเนี้ยมันจะดีไหมทำไปเลยค่ะ ระหว่างทำนี่ก็ทั้งขายอาหารด้วย ขายเช่าซีดีด้วย เป็นคนขยันมากเลยค่ะ เสร็จธุรกิจเนี้ยมันก็เริ่มมีปัญหา เพราะว่าเราเนี่ยไม่เคยดูเลยว่าที่เราจะทำเนี่ยแผนการตลาดเขาเป็นยังไงตอนเนี้ยซีดีมันตกต่ำหรือเปล่า ธุรกิจเราก็เลยจบไม่สวยค่ะ ไม่ใช่เจ๊งนะคะ จบไม่สวยเฉยๆค่ะ ค่ะ ต่อไปค่ะนะคะ เรามาดูอีกค่ะ แล้วเข้ามามิตรแท้ยังไงนะคะ หลายคนอาจจะทราบใช่ไหมคะ หรือยังไม่ทราบเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังค่ะ ก่อนที่เราจะเข้ามิตรแท้ก็อย่างที่บอกเราทำธุรกิจขายอาหารเปิดซีดี ระหว่างเนี้ยมีน้องคนหนึ่งที่น่ารักมากเลย ต้องขอขอบคุณนะเขานะคะ เขาชื่อน้องกฐิน เขาก็มาแนะนำธุรกิจขายประกันรถยนต์กับเรา แต่ไม่ไม่ใช่ของบริษัทมิตรแท้นะคะ เป็นของบริษัทอื่นก่อนอ่ะเราก็รับทันทีโดยที่เราไม่เคยแบบอะไรเลย ใครมาแนะนำธุรกิจอะไรเรา เราทำหมดเลยนะคะอ่ะเราก็ทำไปสักระยะหนึ่งก็ไปสอบบัตรอนุญาต เป็นบัตรอ่าอนุญาตตัวแทนนะคะ เพื่อที่ว่าการประกอบธุรกิจเนี้ยจะต้องมีบัตรอนุญาตทำไปทำไปสักพักหนึ่งอ่ะเราอยากจะมีธุรกิจขายประกันเนี่ยดีมากเลยนะคะ เราเลยอยากที่จะว่าเอ่ออยากทำแบบว่าส่งงานไม่ต้องออกไปจากบ้าน ขี่งานเองรับงานเองเราก็เลย search ใน Google ก็เจอมิตรแท้ประกันภัยที่ตอบโจทย์เรานะตั้งแต่นั้นมาเราก็เป็นมิตรแท้ประกันภัยค่ะแล้วเริ่มเรียนรู้ยังไงกับมิตรแท้ประกันภัย การเรียนรู้ การที่จะขายประกันไม่ยากเลยค่ะแค่เข้าอบรมเรียนรู้สินค้าอย่างสม่ำเสมอจากผู้แนะนำนะคะแล้วก็ตัวเราเนี่ยจะต้องนำพาไปเรียนรู้ในที่สถานที่ต่างๆเราไปทุกอย่างที่หัวหน้าทีมเราจัดหรือบริษัทจัดอบรมค่ะทั้งสินค้าการขายแผนการตลาดการขยายทีมการไปอบรมในที่ต่างๆเราไปทุกครั้งไม่มีที่ว่าเราจะอิดออดเลยค่ะแล้วผลลัพธ์ที่เราทำมานะคะเกี่ยวกับการทำธุรกิจเนี่ยมิตรแท้ประกันภัยขายประกันภัยรถยนต์เนี่ยมันเป็นยังไงทุกคนที่เข้ามาในธุรกิจนี้ทุกคนจะมีเหมือนกันตอบโจทย์คือมีมีรายได้ใช่ไหมทุกคนก็ต้องมีบ้านมีรถ มีคอนโดมีที่ดินมีสลากออมสินอย่างของพี่เนี่ยอันนี้คือเป็นปัจจัยหลักที่ทุกคนเข้ามาในธุรกิจแล้วสามารถมีได้หมดทุกคนเลยค่ะแต่ที่พี่ชอบมากที่สุดและเป็นที่ว่าพอใจของพี่ในการเข้ามาในสู่ธุรกิจนี้ก็คือเวลาค่ะเวลาเนี่ยตั้งแต่ที่พี่เล่ามาก็คือพี่จะต้องสำคัญก็คือครอบครัวพี่แล้วก็ลูกพ่อแม่อันนี้ค่ะมันเป็น ธุรกิจที่ดีที่สามารถทำให้พี่มีเวลาให้กับพ่อแม่ครอบครัวของพี่ค่ะอันนี้พี่เน้นมากเลยค่ะทำไมถึงต้องเป็นมิตรแท้อ่าทำไมถึงเป็นมิตรแท้ตั้งแต่พี่ทำมาสิบสามปีนะคะ มิตรแท้เนี่ยน่ารักมาก อ่าบริษัท ก็ดูแลเราอย่างดีอ่าแผนกต่างๆเนี่ยที่เราออกงานอะไรต่างๆก็ดีมากผู้บริหารนี่น่ารักมากไม่ถือตัวเลยนะคะผู้นำทีม เอ็น ที สี่ ก็น่ารักมากคือดูแลทุกคนนะคะและที่สำคัญก็คือผู้นำเราของแต่ละคนของเราที่เราสังกัดอยู่เนี่ยเขาดูแลเรามากอย่างดีเลยอะค่ะทำให้เราเนี่ยดีใจที่เข้ามาอยู่ในมิตรแท้ประกันภัยค่ะ ค่ะและอยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนใช่ไหมคะที่เรามาทำตรงเนี้ย ถ้าคุณต้องการอิสระภาพในด้านเวลา หรือ เลือกจะอยากจะเลือกสถานที่ทำงานที่ไหนก็ได้ที่ไม่ต้องไปออกรถตระเวนไปทำงานตอนเช้ากลับบ้านตอนเย็นเราสามารถทำงานที่บ้านเราได้ หรืออยากจะใช้ชีวิตสบายๆอยู่กับบ้านดูแลพ่อแม่ดูแลลูกที่นี่ค่ะมิตรแท้ประกันภัยตอบโจทย์ให้คุณได้ค่ะและที่สำคัญนะคะ ถ้าเป็นตัวแทนขายประกันเนี่ยถ้าไม่ดีจริงเนี่ยพี่เนี่ยทำงานมาสิบสามปีแล้ว ถ้าไม่ดีจริงเนี่ยพี่คงไม่เอาลูกสามีแล้วตัวพี่เองครอบครัวพี่เองมาอยู่ในมิตรแท้ประกันภัยหรอกค่ะอ่าถ้ารู้แบบนี้แล้วนะคะก็มาสมัครเป็นตัวแทนร่วมสายงานกับพี่นะคะแล้วคุณจะรู้ว่าแล้วคุณจะพูดว่ารู้อย่างนี้ทำมาซะตั้งนานแล้วค่ะสวัสดีค่ะ